สวัสดีคะซีรีส์ที่เรามาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นซีรีส์ที่มีเรตติ้งเปิดตัวค่อนข้างที่จะดี มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่อง Lover of the Red Sky ค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์ซากึกก็คือเป็นซีรีส์พีเรียดย้อนยุคของเกาหลี
พีเรียดนั่นแหละ
แนวแฟนตาซีแนวแฟนตาซีโรแมนติกดราม่า
โรแมนติก ก็แฟนตาซีก็ทางเราเหมือนกันนะ
ซึ่งอ่า <laughs> เออทางเราในที่นี้คือหมายถึงว่าชอบชอบดู
คือชอบอ่ะอืม
จริง ๆ อ่ะ เรื่องเนี้ยมันเคยเป็นนวนิยายมาก่อน
ชื่อภาษาเกาหลีคือฮงชอนกีเป็นผลงานของนักเขียนที่ชื่อจองอึนกวอนก็อาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าบอกว่าคนเดียวกับที่แต่งเรื่องบัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่นหรือ
อืม ฮงซอนกีฮงซอนกี อืม
The Moon That Embraces the Sun
อืม ค่อนข้างที่จะโชกโชนในเรื่องการเขียนบทเขียนนวนิยายเกี่ยวกับอิงประวัติศาสตร์ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ย ได้ผู้กำกับจางแทยูก็คือคนที่กำกับเรื่องนายต่างดาว แล้วก็เรื่องไฮยีน่า Lover of the Red Sky เนี่ยมีประมาณ สิบหก ตอน เป็นของช่อง เอส บี เอส ฉายวันจันทร์อังคารแล้วคือมันไปชนกับเรื่อง
อือฮึ
Police University ที่คริสตันเล่น
อืม
ซึ่งเรื่องนั้นอ่ะก็เรตติ้งค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าเรื่องเนี้ย
แต่ฉายมานานแล้วปะฉายมาสักพักแล้วไหม
ก็ก็ประมาณสักพักหนึ่งก็ประมาณตอนที่เจ็ดตอนที่แปดนะไม่แน่ใจในข้อมูลนะประมาณประมาณประมาณนี้แหละแต่ว่าพอเรื่อง
อืมอืมอืม
Lover มาฉายในตอนที่หนึ่งใช่ปะคือกวาดเรตติ้งไป หกจุดหก ถือเป็นการเปิดตัวที่แรงด้วย แล้วพอตอนที่สองก็คือว่ากวาดมา
อืม
แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สามารถดูได้ที่แอป Viu นะคะ ความรู้สึกหลังดู อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง
ทำได้ดีอยู่นะ คือตอนแรกอ่ะมันมีรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็และและและยอมรับว่าแบบมีบางช่วงที่แบบมันเร็วมาก
โอ้เยอะจริง
มันไปเร็วมากจนต้องแบบกด pause
อ่า
เพื่อที่จะอ่านแต่ว่าในความในความที่ข้อมูลมันเยอะอะแต่เขาเล่าเรื่องออกมาได้ดี
อ่า อืม
มันมันไม่ยากเกินจะเข้าใจอะคือด้วยความที่มันมีข้อมูลเยอะมากแล้วมันก็ทิ้งปมอะไรหลายๆอย่างอะเอาไว้
อืมอืมอืม
ให้ให้เราได้ไปติดตามกันต่อใน อี พี ท้ายๆถัดๆๆไปอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแบบรู้สึกเหมือนกันไหมนะแต่ว่าตอนแรกที่ได้ดูอะมีความรู้สึกแบบมันคล้าย The Moon มากอะ
ซีรีส์ละครพีเรียดอ่ะมันส่วนมากมันก็จะมีแบบการเมืองมีแบบว่าความรักมีเรื่องไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ด้วยแหละ
อืม เออ อืม ใช่ ถ้าใครชอบ The Moon แล้วแบบอยากอยากหาอะไรแนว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 นั้นอะดูอีกอะเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะ
อืมอืมแต่ว่าสิ่งที่ต่างจากเรื่อง The Moon นะมีความรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมีความแบบคล้ายหนังแบบหนังจีนกำลังภายในอ่ะ
เออมัน
แบบนิดนึงนิดนึง
มันแฟนตาซีกว่า The Moon มากแบบอันเนี้ยแฟนตาซีแบบ full option เลยอะแบบปีศาจ
ถึง
ทำ quest ปราบปีศาจอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวไงมันโดดจากแนวที่ฉายอยู่ตอนนี้อยู่
อืม ใช่ใช่ต้องบอกเลย รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยโยซอบค่อนข้างที่จะหรือเป็นเพราะว่าเขาว่าแบบคือคือเป็นเพราะว่าเขาเอาผมขึ้นหรือเปล่าเออแล้วรู้สึกว่าแบบมันดูแบบมีเสน่ห์มากอ่ะอืม
ไม่คุ้นเลยอะ เขาต้องเปิดหน้าไง เออ แล้วแบบ นางนางต้องใส่คอนแทคเลนส์นะเรื่องเนี้ยมันโดยดูแปลกไปหมดเลยดูแบบนี่คือใครโอ้โหเฮียวซบเองเหรอ
ใช่ เออ เออส่วนน้องยูจองคือน้องอะไปเรียนวาด
เออใช่น้องไปเรียนมา
รูปคู่กัน เออเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยพอเข้าฉากแล้วมันดูคล่องมากอะเราอยากบอกว่ามันน่าติดตามแล้วก็ใครที่กำลังคิดว่าแบบจะดูดีไหมเงี้ยคือดูเลย
อื ม เพิ่งมายังไม่เยอะมากเรื่องซีจีนี่ต้องพูดไหม
เอออยากให้ลองดูและอีกอย่างหนึ่งอะสิ่งคือ ซี จี อะไม่อยากพูดเพราะว่าคือซีจี
เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วอะ
อะเป็นก็ ใช่คือมันคือเขาทำดีมากต่อไปเราจะมาพูดถึงทั้ง อี พี หนึ่งแล้วก็ อี พี สองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็แนะนำให้ไปดูก่อนหรือว่า
เออถ้าไม่หมายเรื่องสปอย <laughs> ก็ดูได้เรื่องย่อใช่ไหม
ก็ก็ก็ ใช่ เชิญค่ะคุณอิงใช่ค่ะเรื่องย่อเนี่ยมันต้องเป็นคุณอิงแน่นอนค่ะเพราะมันเป็นงานละเอียดมากเรื่องนี้
เออ ดูเยอะเหรอ เออ เรื่องย่อ Lovers of the Red Sky เนี่ยตามท้องเรื่องมันจะดำเนินอยู่ในยุคโชซอน เปิดเรื่องมาเนี่ยมันจะเล่าถึงตำนานที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขกับเทพสามองค์ที่ชื่อว่าซัมชินเป็นเทพแห่งการกำเนิดแล้วก็พญามารเทพแห่งความตายแล้วก็เทพแห่งการรักษาสมดุลสามเทพเนี้ยมันจะเหมือนในตำนานบอกว่ามันรวมกันอยู่ในร่างเดียวกันนะแต่อยู่ดีไม่ว่าดีพญามารมันเกิดแบบบ้าคลั่งขึ้นมาแล้วก็กินเทพรักษาสมดุลเข้าไปแล้วก็ออกจากร่างย้ายไปอาศัยร่างมนุษย์อยู่อะเพื่อที่จะแบบอารมณ์หลอกล่อให้พวกมนุษย์เกิดสร้างความวุ่นวายเข่นฆ่าฆ่าฟันกันเองอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งอะกษัตริย์พระองค์หนึ่งอะที่เป็นร่างสิงสถิตของพญามารณปัจจุบันเนี้ยเหมือนกลัวอำนาจปีศาจที่อยู่ในตัวมั้งก็เลยคิดที่จะผนึกปีศาจเอาไว้อยู่ในรูปภาพคือมันผนึกสำเร็จนะแต่ก่อนที่จะถูกผนึกอะปีศาจอะได้สาปแช่งให้บ้านเมืองพบแต่ความอดอยากแห้งแล้งแล้วแช่งบ้านเมืองยังไม่พอดันไปสาปแช่งชายคนที่วาดภาพสำหรับผนึกตัวเองขอให้ชายคนนี้ไม่สามารถวาดรูปได้อีกรวมไปถึงลูกหลานของผู้ชายคนนี้ด้วยไม่สามารถวาดรูปได้คือผู้ชายที่วาดภาพเนี้ยเป็นพ่อของนางเอกไงแล้วนางเอกดันเกิดวันเดียวกับที่พญามารถูกผนึกเอาไว้อะมันเลยเป็นเหตุให้นางเอกอะโดนคำสาปไปด้วยนางเอกเลยตาบอดตั้งแต่เกิดเพราะว่าพญามารมันมันแช่งไว้ว่าไม่ให้ลูกหลานตระกูลเนี้ยจะวาดรูปไม่ได้หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็ผ่านไปนมนานกาเลเก้าปีต่อมาก็มีองค์ชายองค์หนึ่งบังเอิญบังเอิญไปปล่อยปีศาจออกมาจากรูปภาพแล้วปีศาจเนี่ยก็ไปเข้าร่างพระเอกซึ่งจากเหตุการณ์วันนั้นน่ะมันเลยทำให้พระเอกเราอะตาบอดแต่ว่ายายซัมชินเนี่ยที่เป็นเทพอีกองค์หนึ่งอะนะต้องการจะขัดขวางพญามารใช่ไหมเทพซัมชินเนี่ยก็เลยได้ทำการเอาดวงตาของพญามารไปฝากเอาไว้ที่นางเอกมันเลยทำให้นางเอกอะสามารถกลับมามองเห็นได้ตั้งแต่วันนั้นแต่แลกกับการที่พระเอกเป็นฝ่ายตาบอดแทนนะเหมือนเรื่องราวต่อจากเนี้ยตัวยายซัมชินเนี่ยก็พูดเหมือนทิ้งปมเอาไว้อะว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยสองคนเนี้ยถ้าเขากลับมาเจอกันอาจจะทำให้เรื่องทุกอย่างที่วุ่นวายอยู่เนี่ยคลี่คลายกลับมาเข้ารูปเข้ารอยได้นั่นคือ
อืม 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 อืม
อี พี หนึ่งทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าพอดู อี พี หนึ่งแล้วใช่ป่ะมันจะมีแบบคำถามที่แบบเอ๊ะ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 ในใจคือเยอะมากเขาบอกว่าพญามารเนี่ยจะใช้พลังได้ก็ต่อเมื่อมองตาถูกปะไอตาสีแดงนางอะ
เออเบี้ยใบ้รายทางอ่ะ เออ อืม
ไม่มีวันฆ่าตายแต่ว่า ใน อี พี หนึ่งช่วงตอนแรกๆอ่ะมีความกลัวชุดของกษัตริย์หรืออะไรอ่ะที่เป็นแบบตรงเนี้ย
เออ ตราตรามังกรอ่ะตรามังกร
เออตามังกรน่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นลวดลายมังกรในเสื้อผ้าอะไร
เออลายบนชุดลายบนชุดกษัตริย์เชื้อพระวงศ์อ่ะที่บอกว่ากลัวตรามังกรอ่ะ
อืม
แล้วทำไมเป็นสิ่งในตัวพระราชาทำไมต้องอยากสิงพระราชา
เออก็นั่นน่ะดีก็ไม่ไม่รู้ว่ะต้องต้องรอดูว่าเออว่าเขาจะคลายปมตรงเนี้ยยังไงมันจะมีเหมือนน่าจะพูดเหรอชื่อว่าอะไรฮวาชา
เออเออ วาชาที่ตาสีเขียวอ่ะ
ที่เป็นตาสีเออตัวเนี้ยจะมาเป็นคู่ปรับของพญามารหรือเป็นแบบเป็น barter กันมึงเข้าใจ
มันเป็นพูดที่อยู่ในภาพวาดปะเกิดจากพลังของภาพวาดอะไรสักอย่างอ่ะ
คือเป็นพลังดีหรือเป็นพลังไม่ดีถ้าเป็นสีเขียวก็น่าจะเป็นพลังที่ดีหรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าเพราะว่าตา
อืมเพราะว่ามันเป็นแบบมันขั้วตรงข้ามกับแดงอ่ะใช่ไหมล่ะ
เรื่องตอน อี พี แรกอะที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องว่าเออมีตำนานเทพสามองค์อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ใช่แล้วเหมือนเล่าเป็นหน้าน้องหน้าของนางเอกอะ
เออหน้าหน้ามันเป็นหน้านางเอก
ว่าเออเหมือนแบบว่านะเหมือนแบบนางเสียแบบเสียสามีอะไรอย่างเงี้ย
เออเสียคนรักไปแล้วก็แบบ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าพระเอกมันจะตายว่ะมึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่รู้แต่คนเขียนคนเนี้ยไม่
หรือพระเอกมันตายตั้งแต่จมน้ำแล้วอะไรเอ่ย
ไม่รู้แต่คนเขียนคนเนี้ยเขาไม่ค่อยจบเศร้านะนี่แล้วตอนแรกอะที่แบบองค์ชายพากันไปดูรูปในห้องเก็บรูปอะ
เออเขาแบบว่าตัวละครที่อยากรู้อยากเห็นนะ
กูเห็นแล้วแบบ no รู้เลยว่าแบบหายนะมันเกิดแล้วแหละ
เออกูบอกอย่าบอกนะแล้วก็เข้าไปกูแบบอย่าบอกนะ
แล้วตอนแรก ยาวเออ
แล้วคือเหตุการณ์เผารูปเป็นการที่ว่าแบบอยากเห็นรูปภาพว่ามันเป็นยังไงก็ได้ยินเสียงจากรูปไงก็เลยเอาไฟไปจ่อภาพมึงเข้าใจว่าเอาไฟไปจ่อกระดาษอะ
เออ เออ โดนโดนสะกดจิตโดนล่อลวงอะไรอย่างงี้ไง
เออเออเออ
แล้วจิตใจนางจิตใจนางมันทะเยอทะยานไงแบบต้องการแบบต้องการ
อยากจะเป็นกษัตริย์
เออต้องการแย่งตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยตอนออกมาตอนพญามารมันออกมากูก็นึกว่าจะเข้าร่างองค์ชายที่เผารูปนะ
อืม มาแล้วโนองค์ชายก็มีความรู้สึกว่าเข้ากูสี่เข้ากูสี่มึงเข้าใจไหม
เออมาเลยมาเลย
<laughs>
สุดท้ายเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามียันเจ้า
เออพอเข้าไม่ได้ก็เลยต้องไปเข้าพระเอก
อืม ตัวละครนี้น่าสงสารมากโดนให้เข้ามาแบบ
ให้เข้ามาช่วย
ทำพิธีขอฝนให้ช่วยบ้านเมืองแต่คือมึงอะเอากูมาบูชายันเข้าใจไหม
อืม คือพระเอกมันเกิดมามียานอะไรสักอย่างเออเหมือนเป็นพลังวารีแบบชี้รู้ว่าว่าตรงไหนน้ำตรงไหนมีน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยหน้าแล้งเขาต้องขอฝนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบเอาคนมีพลังวารีเนี้ยมาแบบมาเป็นผู้ช่วย
เออ มีการแบบหักหลังกันโดยที่แบบเออคุณร่างทรงเนี่ยเขาก็แบบอยากฝนจะต้องตกได้ก็ต่อเมื่อเอาคนไปบูชายันเท่านั้น
ต้องบูชายันมนุษย์ เราจะมาโลกสวยแบบโอ้ทำไปงั้นไม่ได้ต้องมีการเสียสละฝนไม่ได้ตกเพราะพระเอกนะ
อืม มันตกเพราะว่าปีศาจอะมันออกมาค่ะคุณพี่
อืมพอพญามารมาอยู่ในตัวพระเอกอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมันมันจะใช้ร่างพระเอกทำอะไรต่อเป็นหนึ่งเดียวกับพระเอกหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนละคนแย่งร่างกันอะไรเงี้ย
พระเอก แบบเหมือนผีกระสืออะมึงเข้าใจมึงมึงเข้าใจว่าผีกระสือป่ะคือแบบว่าคือผีกระสือกับคนอะอยู่ในร่างเดียวกันแต่พอแบบนอนไปปุ๊บตื่นมาก็คือแบบฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรอะมึงเออหรือว่ามันคือคนคนเดียวกันแล้ว
เออ เออเออเออเข้าใจเข้าใจ เป็นคนอืมเออ มันก็ไม่รู้ไง
พลังพญามารที่อยู่ในร่างพระเอกอะมันขนาดไหน โอ้โหแต่กูชอบมาก
อืม
อี พี สองตอนที่นางเอกมันปลุกร่างของ
ปลุกปลุกปลุกปีศาจออกมาได้อืม
พญามารได้แล้วใช่ไหม พอเสร็จแล้วพระเอกก็คือกลายร่างมึงสีดำเหมือนหนังจะจับมงมงตัวใหญ่อะมึงน่ากลัวมากจริงๆแล้วแบบตาสีแดงอ่ะ
เออ เออ ตานี่แด ง
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าแบบชอบอ่ะก็คือ mood and tone ตอนแบบโรแมนติกอ่ะตอนที่ไปเก็บลูกท้ออ่ะคือด
เออี
ภาพเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฉากลูกท้อสวยจริง
อืมส่วน อี พี สองอ่ะก็คือเหมือนเป็นการเล่าต่ออีกสิบเก้าปีต่อมา
ใช่ใช่
ซึ่งตอน อี พี สองเนี่ยมันก็ถึงแบบเล่าเรื่องว่าเออเราอ่ะจะต้องตามหาจิตรกรเพื่อที่จะมาวาดซ่อมแซมภาพ
ใช่
ที่เป็นภาพปราสาทที่เป็นพญามารสิงอยู่
ที่โดนเผาไปอ่ะที่มันโดนเผาไปอืม
ให้ได้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะใช่เพื่อที่เราอ่ะจะได้ผนึก
มาผนึก
อีกรอบหนึ่งซึ่งคนที่จะสามารถวาดได้จะต้องเป็นคนที่แบบเหมือนแบบถ่ายทอดได้เหมือนคนเก่าเพื่อเป็นพ่อนางเอกอ่ะเออซึ่งพ่อนางเอกก็คือเหมือนแบบสติไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยคือไม่สามารถวาดได้แล้ว
อืม อืม เออ น่าสงสารว่ะดูแล้วแบบสงสารพ่อนางเอกมากเลยอ่ะ
อืม มาก มีความรู้สึกว่าแบบคือผิดอะไรอ่ะคือ
เออ
จงใจด้วยนะคือจงหันหันมาแบบคือพญามารคือหันมาแล้วคือแบบแช่งอ่ะ
คือคนอยู่เยอะแยะ คนอยู่เยอะแยะ
คือหันมาแช่ง
แบบกูผิดอะไรกูแค่วาดรูป
ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่านางเอกอ่ะมันก็คือคือเป็นจิตเป็นจิตรกรวาดรูปก๊อป
เหมือนโดนจ้างให้ไปวาดเรียนแบบโมนาลิซาแล้วก็เอามาขายต่อเสมือนว่ามันคือของจริง
เออใช่ใช่เป็น feel นั้น นางเอกอ่ะก็ต้องการที่จะแบบหาเงินใช่ไหมเพื่อที่จะแบบไปซื้อยามารักษาพ่อแต่ยาที่ไปซื้อมาก็คือเป็นยาปลอมค่ะคือเพราะซ้ำกำซัดมากยาปลอมตรงเนี้ยเป็นในแก๊งที่ให้นางเอกวาดรูปขายอ่ะแล้วนางเอกมันไม่อยากวาดต่อแล้วอ่ะมันก็ไปหลอกนางเอกเออสุดท้ายนางเอกก็แค้นใช่ไหมนางเอกไปแค้นปุ๊บมันก็ไปฟ้องฟ้องแบบจับแผ่นผีซีดีเถื่อนนะมึง
เออ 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 อืม ใช่ เออ
แล้วทีเนี้ยเขาก็มาจับมันพอมาจับมันปุ๊บมันก็มันก็แค้นนางเอกอีกมันก็มาไล่ล่านางเอกทีนี้นางเอกก็วิ่ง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 เออเด็กก็วิ่ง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 แล้วทีนี้ก็ไปเจอเกียวของพระเอกก็เข้าไปอยู่ในเกียวพระเอกนั่นแหละก็เลยทำให้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็มันประกันตัวออกมาได้ไง เออแต่เรา
อืม ส่วนพระเอกอ่ะ
เรื่องก็บังเกิดอีกรอบ
ส่วนพระเอกอ่ะก็หลังจากสิบเก้าปีผ่านมาพระเอกก็เป็นบัณฑิตถูกป่ะเป็นบัณฑิตอยู่ในวังจะเป็นบัณฑิตรูปงามแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ อืม
ดูสามารถดูโหราศาสตร์ได้แบบอย่างรู้ดูดาวได้ทั้งๆที่แบบตามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ อืม
อี พี สองก็เล่าถึงว่าพระเอกอ่ะจริงๆแล้วมันก็ต้องการที่จะแก้แค้นพระราชาเพราะว่ามันคิดว่าพระราชาเป็นคนฆ่าพ่อ
ใช่แต่เหมือนความทรงจำพระเอกมันเลือนลางนะเหมือนมันจำได้แค่ประติดประต่ออะ
พระเอกอ่ะมันอยู่ในอะไรนะ
วอนซองดัง
สำนักดูดวงอ่ะ
รับจ็อบอะเหมือนรับจ็อบพิเศษ
เออสำนักดูดวงอ่ะ ใครที่มีเรื่องหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถหยอดเอาจดหมายหยอดเข้าไปในตู้ปนได้
เออใช่
มึง เอาจดหมายใส่เข้าไปในกล่องแล้วเขาก็จะแบบอ่านแล้วก็จะแบบบอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ทำให้ตัวร้ายอ่ะมันจะมีองค์ชายที่ไปที่ไปปล่อยพญามารอ่ะเออนั่นแหละก็มาถามพระเอกน่าจะเป็นถ้าพูดคุยกันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกบฏเนี่ยแหละ
เออ อารมณ์เหมือนแบบ
อืม
ไปดูไปถามอะว่าแบบจะทำสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถามเลิกยามนู่นนี่นั่นพระเอกมันก็เหมือนจะแบบจะสนับสนุนน่ะเราไม่รู้พระเอกจะยังไงอ่ะ
มันคือไม่คือมันเดาใจพระเอกไม่ออกเลยว่าอ่ะสรุปพระเอกก็คืออยากจะก่อกบฏหรือว่าคือพระเอกมันจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ เป้าหมายหลักของพระเอกก็คงอยู่ที่ที่แก้แค้นอะแก้แค้นแทนครอบครัวตัวเองอะไรเงี้ยส่วนนางเอกก็
ใช่ อืม
เป้าหมายหลักสำหรับนางเอกในอนาคตก็คือต้องเป็นคนมาวาดภาพ
ก็เดี๋ยว อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆมันเหมือนแบบมาชวนทุกคนแบบพูดคุยกันมากกว่า
อืม
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะไปพบกันใหม่ใน อี พี
พีน่า
ที่สามสำหรับนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ